ไหวไหมมา เปลี่ยนไหม เปลี่ยนป่ะไหวป่ะอ้าวมา เดี๋ยวจะไปพาไปดังใน TikTok นะ
ยัง
เอาเลย จอยเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนะ ไอ้ไงทำไมต้อง
แล้วไข่ใส่ตอนไหนอ่ะ
ไม่ครับแป๊บนึง
ไข่ใส่ตอนไหน
ใส่ไปแล้ว
คุย
ถอยอ่ะพี่นะ ขึ้นไข่
ใช่ลื่นน้ำมัน
ไข่ กระทะนี่อร่อยสุด
ใช่
ใช่เหรอ แบงค์ไทยขึ้นตอนนี้นะ ตอนนี้นะไม่ออกนอกนะ
เหลืออีกกระทะนะ
ให้พี่เดินมาโต๊ะนี้ได้
เหลืออีกกระทะนึงผัดเลยป่ะหรือว่ารอก่อน อีกกระทะนึงอ่ะใครอ่ะ โอเค ได้ครับพี่เดี๋ยวว่ากัน
เจ๊ เวลากินเราเมื่อวานก็ตอบคุณเป็นหม้อเลยอ่ะ
ดูถุงมือเลย โอ้เจ็บเข้าไปเลย
ต้องเอาอะไรมาถือ
อะไร
เดี๋ยวให้เรียนเรียนปาก นี่ได้ไหมมองนี่ได้ไหม นี่อ่ะนี่ เห็นไหม อ๋อผัดไทยวงคำเหลา
ไหน ไหน ไอ้กระทะนี่สวยนะ
สวยครับ
พูดที่พี่บอลที่พูดนี่คืออะไรกระทะ
จะบอกว่าฉันพลาดอ่ะเอาไว้ฉันพลาดอ่ะ ฉันพลาดเนี่ยสวย
วันนี้ไม่เสียชื่อนะวันนี้ไม่เสียชื่อนะ
ไม่เสียไม่เสียครับสวยงามตาทองลวก เหนื่อยไหม
สบายมาก
เดี๋ยวกระทะเดียวกระทะเดียว
ไม่มีแล้ว10 กระทะปะล่ะ ทาน
อะไร
เออสายพร
เอานะ
เอามันเลย แล้วเอามาจากกุ้งพอกุ้งเนี่ยทีไม่หันอ่ะกุ้งเนี่ยทำไมไม่หันมามอง
นึกว่าจะเดินไปดัน เดินหนีเฉย อ้าวผู้หญิงมายกหม้อไป ผู้หญิงมายกหม้อแล้วผู้ชายให้กำลังใจแล้ว
ผู้หญิงมายกหม้อ ไปอึ๊บ หนึ่งสอง
ผัดไทยเจ้าหน้าที่รับแจ้งได้เลยนะครับผัดเจ้าหน้าที่แจ้งได้เลยว่ากี่กล่องกี่กล่องนะจ๊ะ จ๊ะเอ๋มาแล้ว
แหมเราก็นึกว่าคุยกับใคร
ไงต้า
ไม่ได้อยู่ที่นี่เลยกระดาษเลย ไม่ได้อยู่ที่กระดาษเลยมันไม่ยกมันเลย
อะไรยกนี่ที่แป๊บนึงเขาเอากระดาษมา โอ้โห
เฮ้ยมีเต้นด้วยครับ
ฝาผัดไทยเนี่ย
โยกตักมาโยก มือหยิบเลย หลายกล่อง
อ๋อมาเถอะมาเถอะวันนี้เดียวเลย
เขาตักคนเดียวแต่คนแพ็คหลายคนนะทีเนี้ย
เดี๋ยวคิดดูนะ ว่าผมเต้นอย่างนี้ดูดิ บานหมดเลยนะ
เดินไหนหลังคนครับ
เขาบอกของขาดเขาบอกของขาด
ไม่ถอย เดี๋ยวจะเอาตรงไหนอ่ะ น้ำเหรอ
อยู่ไหน
เอ๊ะมันจะเกะกะไม่เอาเข้าไปลงนู่นเลยแล้ว เออถอยขึ้นมาเลย ถอยขึ้นมาเลย ใครไม่ขึ้น
เสียสายตามาก
วันวันไม่ทำอะไรมาเล่นติ๊กตอกติ๊กตอก
เก็บของทิ้งก่อน
โดนแกล้งดูดิ โดนแม่ครัวแกล้ง โอ้โหโคตรร้อนเลยอ่ะ โดนตกเนี่ย นี่ผมไลฟ์มานานมากไหมใช่ปะ
หนูว่าต้องไปเอาตรงนู้นหรือเปล่าหนู
ต้องเติมแล้วใช่ ที่เติมมาเติมมา
ให้จับให้ทอดไก่แบบไม่ใส่แก๊สยังไง บ้านน้ำมาว่าไอโฟน
ไป อันนี้อะไรผัดกะเพราเหรอ
อันนี้นะคะเป็นผัดกะเพรานะคะอร่อยที่สุดใน3โลกค่ะ
อร่อยที่3โลกนะไปกินที่โลกที่3นะจ๊ะผัดกะเพราจ้าผัดกะเพรามาแล้วจ้าผัดกะเพรา
อากาศไปค่ะ
อะไรอ่ะอันนี้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวบ้องตันนะอันนี้ข้าวเหนียวบ้องตันนะจ๊ะ มาแล้วจ้าส้มตำหวานหวานนะส้มตำหวานหวานนะไอติมเผ็ดๆนะจ๊ะมาแล้วนะจ๊ะตอนนี้เรามาเคลื่อนที่มาถึงที่เลยนะจ๊ะ โอ้ย ว่าแล้วเดี๋ยวผมไปกินไอติม แม่ขอได้ไหม เอาแม่บอกให้ไปเอานู่นเอาแม่บอกไปเอาตรงนู้น
โอ้ยสวัสดีค่ะ ช่องไหนคะเนี่ยเดี๋ยวจะตามไปดู
อ่ะ ช่องไปทั่วของโกหลังวังโกหลังวัง
TikTok TikTok เหรอคะ
โกหลังวังนี่รสชาติอะไรฮะ
มะนาวค่ะเย็นชื่นใจอร่อยหอมหวานค่ะ
นี่เป็นไงสดชื่นสดชื่นเวอร์ไอติมเผ็ดๆนะจ้าวันนี้
โอ้ คนดูเป็นแสน
ไอติมร้อนนะกินแล้วจะต้องอ้าปากนะจ๊ะ นี่
สรุปแล้วปิดหมดแล้ว
ไม่ปิดของเดิมไม่ปิดเราเข้าได้เหมือนเดิม
เขาบอกปิดไอ้เนี่ยปิด
ไอ้รูนู้นไม่ปิดยังไม่รู้เองบอกไม่ปิด
ดูไหนไม่ปิด
รูนู้นอ่ะ
มันบอกปิดอ่ะไอ้
เอาปิดเหรอ
เออ
งั้นก็ไม่รู้เองก็ต้องปีนดู ต้องไปดู
ต้องเดิน เพราะจริงๆโรงทาน2-3 วันแรกโรงทานเยอะมากนะ
ผมไป survey ก่อนว่าเขาปิดหรือเปล่านะ ผมงานเข้าไม่ได้แต่ไม่รู้ว่า เขาให้เข้าตรงนี้หรือเปล่า เจบี พี่ใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีเอ้าจอดไว้ตรงนู้นหน่อยเขาคุยกันอยู่
ไหน
อะไร ข้าวแจกพี่น้องเรา
กินแล้ว
ไปเอามาไม่เร็วทุกคนกินยัง
กินแล้ว
กินหมดแล้วคืออะไรพี่อันนี้ผัดไทย
ผัดไทยเหรอ
ใช่ ฝากที่บริหารจัดการเลย
ผัดไทยอร่อย
ขอบคุณนะครับได้พี่ เรา
สวัสดีครับผม เป็นไงบ้างสถานการณ์ เป็นไงบ้างลูกพี่ถาม
ลูกพี่ไหน
ลูกพี่ไทยเนี่ย
ลูกพี่ไทย สถานการณ์ตอนนี้ ก็ยังไม่มีอะไรตอนนี้กำลังเปิดช่องหลังจากช่องเดิมที่เรานั่นเอาไว้เมื่อวานนี้ใช่ไหม วันนี้เปิดต่อแล้วก็กำลังจะเอาแผ่นที่แผ่นช้างเชื่อมต่อ เอาลงแล้วพอลงเสร็จแล้วพวกเราถึงจะเข้ากันครับพี่ผม
โอเค
ได้ยินแล้วนะ อันนี้เข้ากล้องหรือไงอ่ะ กล้องหรือไง ไลฟ์สด
ฮะ
เขาว่าไง
ตอนนี้กำลังเปิดแผ่นปูนแผ่นพื้นอยู่เอาละแผ่นปูนข้างหลัง
เรา พี่ใหญ่อ่ะ
พี่ใหญ่นั่งอยู่นั่น
พี่ไทยอ่ะค่อยมาถามว่ามันยังไงขั้นตอนไหน
เดี๋ยวถามให้แป๊บนึง พี่ไทยเขาให้ถามว่าตอนนี้สถานการณ์ขั้นตอนเป็นไงบ้าง
ก็รื้อเพื่อเก็บศพเลยตอนนี้วันนี้ลุยแล้ว
ลุย
เข้าไปรื้อเข้าไปจะทะลุเข้าไปให้ได้
ถ้าเจอผู้รอดเราก็ถือปาฏิหาริย์เราก็จะมุ่งเร่ง
ตอนนี้เรามุ่งหน้าเข้าถุงลิฟต์แล้ว แต่ว่ามันต้องใช้เวลาเพราะว่า
ก็ของลิฟต์มันอยู่โซน D กับโซนไอ้โซน B
เราถึงแล้วแต่มันเจาะเข้าไม่ได้
ที่เป็นแผ่นปูนที่ทับลงมาที่พี่บอก
ผนังมันลงไม่ผนังมันลงมาขวางอยู่
หนามาก
แล้วมันหนามาก
50 เซนนะ
30ได้
เพราะว่าเขาเอาโถงลิฟต์ของอาคารนี้เขาเอาโถงลิฟต์เนี่ยเป็นแกนกลางมันก็เลยต้องแข็งแรง มันก็เลยทำให้มีโอกาสที่จะเข้าถึงได้ใช่ไหม
น่าจะประมาณนั้น
ได้ผมจะได้แจ้งพี่ก็ถูกไหม
ไป บอกเลย
แล้วเมื่อวานพี่ไปไหนมาเนี่ย
ก็อยู่เนี่ยเอาศพท้ายออกพี่ก็กลับบ้าน
ได้ครับขอบคุณแล้วพี่
ครับผม เฮ้ยเอามะนาวให้หน่อย
ได้ยินกันยังครับ ตอนนี้กำลังเปิดผนังโซน B กับโซน อะไรวะ
อ่ะโซน C
โซน C กับโซน B
โซน B กับโซน C
มันเป็นห้องโถงไอ้แผ่นน่ะมันลงมาปิดกั้น
อ่ะ แล้วไงต่อ
เขาก็ตอนนี้กำลังเจาะทะลวงจะเอาเข้าข้างในให้ได้ ตอนนี้ยังเจาะทะลวงไม่ได้
อ๋อ เข้าไม่ได้
ใช่มีแผ่นปูน
ถ้าเข้าเจาะปุ๊บมันจะทรุดลงมา
ใช่
ใช่ปะล่ะ
ใช่จะต้องเอาทยอยออกทีนิดทีนิด
ทยอยอะไรทยอยออก
ทยอยแผ่นในนี่ไง
แต่โซนดีไม่ทำอะไรไม่ได้
ฮะ
โซนดีทำอะไรไม่ได้
ใช่โซนดีก็อยู่โซนนี้ไอ้ช่วงข้างหลังไอ้เนี่ยปล่องไอ้เนี่ยปล่องลิฟต์อ่ะ
ของที่เจาะไว้อะ
ปล่องลิฟต์ข้างหลังอ่ะ
ของโซนซีอ่ะ
ใช่ของโซนซีที่มันมีเคนอยู่อ่ะ แวบ ไป
ย่อ
โอ้
สอง
พรุ่งนี้น่าจะเข้าเอาศพได้
ข้อมูลไปเลยแจ้งข้อมูลไปเลยเดี๋ยวแจ้งตรงนี้
ข้อมูลที่ โดนไปสัมภาษณ์ที่ใหญ่ แล้วบอกว่าตอนนี้โซนดีทำอะไรไม่ได้ เขาจะเจาะโซน B กับโซน C เพื่อเปิดผนังเข้าห้องโถงใหญ่ แต่ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้เพราะถ้าเจาะกำแพงนั้นแล้วที่มันทรุดปิดทางเข้าอ่ะตัวเจาะไปแล้วมันจะทรุดลงมาเขากำลังหาวิธีเล็มๆอะไรไม่รู้หาช่องเล็มๆเข้านิดหน่อยประมาณเนี้ย
ทะลวง
อาจจะทะลวงเข้าไปอ่ะ
เข้าไป
แล้วตอนนี้พื้นที่มันแน่นเอียดไปหมดแล้วไม่มีอะไรที่จะทดได้อยู่แล้วขนาดเจาะข้างล่างในข้างบนยังไม่มีลดลงสักมิล2 มิลเลยมันทรุดจนไม่รู้จะทรุดมันไม่ลงมาตอนนี้อีกแล้วอ่ะกู
แต่เขาแจ้งมาแบบนี้
ใช่ครับพี่ใช่ครับเพราะด้านบนเขาก็ไม่ได้ทำแล้วขอยุติการทำแล้วไม่มีการขึ้นไปเจาะขึ้นเลยตอนเนี้ย
โอเคครับ นาราสองรับทราบเดี๋ยววันนี้นาราสองจะเข้ายึดพื้นที่เองเดี๋ยวก่อน
ไอ้ยะ ได้เดี๋ยวผมได้ไปที่หน้ากระทรวงกลาโหมเตรียมให้เรียบร้อยเลย
ชุดนี้เดี๋ยวจะสังคายนาให้หมดนะไม่ไหว ทำอะไรกันให้ประชาชนเขาด่า
อ๋อยังไงเดี๋ยวผมว่าเอาอาร์เซนอลไปนะคนใหญ่อาร์เซนอลนะแล้วก็หงแดงลิเวอร์พูลอะไรเงี้ยเอาไปถล่มเลยนะ
เดี๋ยวขออนุญาตยกเลิกว6ก่อนเดี๋ยวจะใช้วิทยุสื่อสารในการถ่ายในการแป๊บนึง
ครับผมเลิกครับ
ใช่ ทำให้ประชาชนก็ด่าไง มัวแต่ทำอะไรกันอยู่
ไอ้บีนั่งทำอะไร
ไอ้บีก็นั่งจ๋องไง
นั่ง
นั่งกินข้าวอะไรเงี้ยแล้วบอกผู้ใหญ่คุยกันอยู่บอกรู้แล้ว
ตักมือหลับพ่อเขาว่า ไป ไอเอ็มมั่งหรือเปล่า จะเข้ามาเอ็มอ่ะ
ใครนะ
เอ็ม
เหรอ
ออกจะมาไง แต่เข้าไม่ได้มั้งโทรหาเนี่ย
แล้วลูกพี่เลิกกี่โมงไม่รู้
ไม่รู้โอ้ยไปยาวนู่นเขาไปอะไรไปปิ่นเกล้า ไปจบที่อยุธยาวันเนี้ย
โอ้ประกายแสงอะนะ
อยุธยาเลยไปอยุธยาเลยใช่ไปอยุธยา
ผมว่าจะกลับไปทำธุระก่อน พี่เกิดเรื่องแล้ว เกิดเรื่องแล้ว เกิดเรื่องแล้วเขารับข้าวไปหมดแล้ว แต่หาคนกินไม่ได้เพราะอิ่มกันหมดแล้ว
เลยล้วงลึกๆเลยข้าวเย็นนะพี่ล้วงเลย เขาบอกนวด มันเป็นจุดเต็ม
อะ
นวดเป็นจุดเต็ม
อะไรนะ
นวดอะมันเป็นจุดเต็ม
เดี๋ยวผมไม่อธิบายให้ฟังนะครับ
เขาบอก
หนึ่งมันเป็นแผ่นปูนที่หนาประมาณเกือบถึง50 เซนแล้วหนักประมาณ1 ตันกว่านะครับ
ก็ได้บอก
หนักประมาณ1 ตันกว่า
ส่ง มอบก่อนส่งมอบก่อน
แล้วทีนี้ในการเข้าทำลายทะลุทะลวงตัดเจาะขุด
หยิบเลยพี่ไปหลายๆเลย
มันลำบากเพราะมันด้านบนมันเหมือนว่ามันจะอาคารมันที่มันที่หักพิงอ่ะมันมาไอ้นั่นกันอยู่ทับกันอยู่ถ้าเจาะข้างล่างข้างบนลงแต่เขาจะพยายามเปิดข้างบนให้มันเอาทยอยลงมาแล้วก็เจาะทะลวงลุกเข้าไป ในเคสดำนะฮะ
เขาก็บอกว่าเต็นท์ก็อยู่นี่เขาบอกอยู่อีกเต็นท์หนึ่ง
แล้วไอ้ที่งานมันช้าคือแผ่นมันหนักแผ่นมันหนามันหนักตันกว่านะครับต้องเห็นใจนะครับเห็นใจเจ้าที่นะครับอย่าไปดราม่าถึงมันถึงจะ
ก็บอกกันยายอยู่นี่นะพี่
วันนี้ไม่มีทำอะไรเลยเนี่ย
ช้า
ครับผม
วันนี้แค่ เจาะทะลุทะลวง
รับมอบได้เลยรับมอบเลย
นะครับเจาะทะลุทะลวงเฉยๆแล้ว
วันนี้เยอะแล้วใช่ไหม
ใช่มากกว่าครับ
ไม่แกยังไม่ได้นอน
เอาเลยครับ
แล้วเราก็ยังไม่รู้
เหรอ
เราก็จะไม่รู้จะทำยังไง
จากไหนครับ
พวกผมก็ไม่ได้ไอ้นั่นครับอันนั้นเคนายนี่หมอบ
เจนพี่เล่นเล่นกันอยู่เมื่อกี้เล่นกัน
เหรอ เล่นเราเล่นได้ไหม
ได้ครับ
เล่นได้อะนี่ผมพาไปดูเคนาย วันนี้เรารู้มา เคนาย แล้วผมบอกให้มันนั่งได้ไหมพี่ เหรอ
ตอนทำอะไรตอน
เนี่ยสั่งให้นั่งมานั่งเร็ว
ได้ไหม
สั่งอะไร
สวัสดีครับพี่
เดี๋ยว
ผมสั่งให้มันนั่งได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เอา <laughs> นั่งจะกัดไหม
ได้นั่งดิ
นั่งอ้าวพี่นั่งบอกนั่งเอานั่งเลยเอายืนเนี่ยยืนยืนยืน
ชื่ออะไร ชื่ออะไรชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรชื่ออะไรครับ
ยืน
ฮะ
ขอเต้ครับ
ฟอเต้
พอเตะมามือเลย นี่ไงนะข้างนู้นด้วยข้างนู้นด้วย เอาขาหลังได้ไหมขาหน้า เอาเร็ว จะเป็น
เต้ขอมือ
มาเลยขอมือขอมือ
เต้ขอมือ ไอ้ตายไม่สนใจ
อ้าว
ตัวผู้เหรอตัวผู้เหรอ ได้กินตัวเมียที่บ้านเนี่ยสงสัยจะไม่สนใจ
เป็นไงน่ารักไหม
ไม่ครับมันติดผม
เหรอ
ชื่อเคตี้ อายุเท่าไหร่เนี่ยพี่
ใช่ไม่ชื่อนี่
ขอเต้
อ๋อฟอเต้
ฟอเต้ฟอเต้ ฟอเต้
พี่ครับพร้อมแล้วบอกนะครับ
นอนลงฟอเต้นอน
อ่ะนอนเต้นอนเต้หมอบ
ฟอเต้มอบลง
นี่ตั้งลำแล้วใช่ไหม
หมอบ หมอบมั่งเอาหมอบมั่งหมอบมั่ง
กินแล้วใช่ไหม ของกิน
ยังไง
อันนี้ไปฝึกที่ไหนครับเนี่ยเน้น เอาไปฝึกเขาไหนโรงเรียนฝึกไหม
ไม่ได้มีโรงเรียน
ฝึกเองเหรอ
ฝึกเองเหรอ
เป็นหมากู้ภัยครับ
เอารู้แล้วเราเขาไปฝึกที่ไหนผู้ไป
อ๋อพวกผมเป็นทีมอาสาครับ
อืม
อ่า
ของอะไร
เหรอ
อยู่ในแต่ซาเคนายครับ
อ๋อ
ที่เขียนนะอยู่แถวไหนอยู่ไหนครับไอ้ศูนย์อยู่ที่ไหน
พวกผมไม่มีศูนย์ครับพวกผมจะอาศัย
จับกลุ่มกันเอง
เป็นจับ
ประตูเองแล้วก็จัดสอบ
ใช่ที่
พี่ให้อะไรมันกินอ่ะ
บริษัทเบนซ์โดยบริษัทเบนซ์น่ะที่อยู่ปู่เจ้าทางนู้นน่ะใช่ที่กันไหม
ฮะ
ไม่ใช่ครับ
เจเขาฝึกเหมือนกันใช่ไหมเรา
นี่นี่ นี่
คนละทีมครับ
รู้ใช่ไหม เพื่อทีมใช่ไหม
นี่ นี่เร็วอยู่นี่อยู่นี่
เพราะตอนนั้นน่ะจะเอาไปฝึกตัวหนึ่ง ไอพันเนี้ย พันไอ้
คืออะไรพี่
บางแก้ว
นี่
ไซบีเรียมันได้ไหมไซบีเรียมันทำตรงนี้ได้ไหม
นั่งลงหมอบ หมอบ หมอบมึงไม่หมอบกูหมอบเองนะ หมอบดิหมอบมึงไม่หมอบกูหมอบเองนะเอาดิ
ไปก่อนนะครับ
ครับพี่ครับ เขาไม่หมอบเราก็หมอบเองไง ใครสั่งผมหมอบผมหมอบนะเอาดิ เอาผมหมอบนะ เคนายเขาบอกเคนาย ใครสั่งผมหมอบผมก็หมอบได้เหมือนกันนะ เชื่องด้วยนะเอาดิ เอาหมอบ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 
เป็นตลาดกม.11เป็นร้าน
หมอบ เขาสั่งหมอบเขาไม่ยอมสั่งให้ลุก
สังเกต
สั่งดิสั่งให้ลุกเร็วๆเอาลุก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 
กระทรวงพลังงาน ภาคที่เจ็ด พี่อย่างนี้ไปตรงอย่างเดียวใช่ไหมใช่สังเกตเลยหมอชิดไปจะมีเลยหมอชิดไปยาวเลยจะเจอทางกลับรถแล้วพี่กลับปุ๊บมันเข้าซอยแล้วก็วิ่งในซอยเลย
หมาคานถอยหลังไม่ได้แต่ผมคานถอยหลังได้ไหม ปึ๊บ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 นะ เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าก็เดินได้นะ
ยังน้ำแข็งมันเข้ามาเยอะ
ได้อยู่นะได้อยู่นะ เคตี้ของลุงโก <laughs> เคตี้ของลุงโก
แจกเลยแต่มาหยิบเลย มาหยิบเอาเลย
เคตี้ อะไรอ่ะกล้องชนกล้องนะตอนนี้กล้องชนกล้องนะตอนนี้กล้องชนกล้อง
เป็นยูทูบ
อ๋อเป็น YouTube เขาเป็น YouTube นี่ใครสั่งหมอบนี่หมอบเลยนะเนี่ย แจ้งว่า ร่างอะไรอะ ร่างกายยัง สู้ไหวผมเหรอ สู้ครับ สวัสดีครับ สู้เดี๋ยวผมกลับไปทำภารกิจก่อน แง่หยอกหยอกหยอก โคตรร้อนเลย มันไม่ร้อนนะมันอบอ้าว
บอกไม่รู้บอกว่า
เรียบร้อยครับ เราก็มีก๋วยเตี๋ยวเราก็มีผัดไทย ชวนเลือกกินก๋วยเตี๋ยว อ๋อยูไนเต็ด และกู้ภัย ทำแผลให้น้องน้องเขาชื่ออะไรอ่ะ
แอมบี้ค่ะ
แอปปี้แคมบี้ เหรอฮะ
ย่อมาจาก Assembly
อ๋อแคมบี้อันนี้แอบบี้อันนี้แอบบี้นี่แคมบี้ แต่ดี
คือเหมือนกับว่า ใช้ขวดเล็กมันคนง่าย
ดูแลนะดูแลอย่างดีเลยอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันแกะได้ไหมเผื่อเราจะถ่ายแต่ขวดใหญ่มาขวดเล็ก ไม่รู้ว่าเรา
น้องเป็นแผลใช่
ที่สะอาด ใช่แบบถ้าเราเอาไอ้แกะหยอด
อ๋อน้องไปลุยโดนหินเป็นแผลมาใช่ปะ
อ๋อใช่ค่ะ คือน้องเป็นแผลมาตั้งแต่บ้านก่อนมาทำงานอยู่แล้ว
อ๋อ
ไปใช้งานนะก็ได้
น้องเป็นแผลนั่นน่ะมาที่บ้านเลยครับ โอ้ยโถเอ้ย น้องเป็นแผลมาที่บ้านครับ กัดกัน พี่โบ๊ทพี่โบ๊ท พี่สวัสดีครับ
อ้าวเจ๊บอกห้า
อะไรจ้าน้ำแข็งเหรอ
เนี่ยกลัวมาก
โอ้ยตายแล้ว น้ำแข็งมากี่ถุงอ่ะโดนเลย
นี่แบตมึงไม่หมดบ้างเหรอ
เหลือ22
ก็ชาร์จไว้ดิไม่ชาร์จไว้
โอ้โหดำหมดเลยครับไม่รู้เรื่องเลย มัน นานแล้ว5 วัน
เขาอยากได้เป็นถุงอ่ะ
ไม่ได้ครับพี่ไป10 บาทตังค์เขาได้
หัวปากปากไงฮะ
ไป10 บาท เดี๋ยวผม จะโทรหาพี่ไทย ไม่รู้จะรับสายหรือเปล่านะ โอ้พี่ไทยกับพี่ท็อปอาจจะเข้าพื้นที่พรุ่งนี้แต่ถ้าวันนี้มาทันก็อาจจะเข้านะครับจะเข้ามาลุยนะครับเปิดลุยเลยนะครับ ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอลาไปใน ตอนนี้ก่อนนะครับผมจะไปทำธุระก่อนครับสวัสดีครับ